ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาคุยเรื่องรถ เจ้า Suzuki Ciaz ครับที่เราใช้งานมา ได้ประมาณเข้าปีที่ 8 แล้วเลขไมล์อยู่ที่180,000นะครับ ก็ใช้งานมาได้ประมาณ 7-8 ปี ก็ตัวนี้ รถ Suzuki Ciaz ครับเป็นรถที่ คุ้มค่านะครับใครมองหารถ Suzuki Ciaz ก็ลองดูครับเพราะว่าเราใช้มายังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่เจอปัญหาใดๆกับเครื่องยนต์ เนี่ยครับ เครื่องเราวิ่งไปแล้ว180,000นะครับ เครื่องค่อนข้างโอเคครับก็ยางแท่นเครื่องเราเปลี่ยนแล้ว3ตัว1 2 3ครับแบตเตอรี่เราเป็นลูกที่4นะครับ ใช้มาประมาณ 7-8 ปีนี้เปลี่ยนมา4ลูกแล้วครับแบตเตอรี่ ยางแท่นเครื่องเปลี่ยนแล้วสายพาน สายพึ่งสายพานอะไรเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับสายพึ่งสายพานเราเปลี่ยนมาประมาณ จำไม่ได้ครับหัวเทียนเราเปลี่ยนแล้วครับหัวเทียนเราก็เปลี่ยนเองอะไรทุกตัวเป็นพวกแบตเตอรี่ครับเราซื้อเปลี่ยนเอง สายพึ่งสายพานเราก็ลองซื้อมาทำเองแล้วก็ หัวเทียนเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับเราลองทำเองไอ้ลูกยางพวกนี้เราก็ซื้อมาทำเองพวกไส้พึ่งไส้กรองพวกอะไรเราก็ทำเองน้ำมันเกียร์เราก็ ทำเองมั่งคือเข้าศูนย์มั่ง ตอนแรกเราก็ทำเองแต่ว่าเวลาเราถ่ายน้ำมันเกียร์ครับมันได้แค่2ลิตรเราก็เลยไปให้ศูนย์ ถ่ายให้ศูนย์เขาจะใช้ตัวสายเข้าไปข้างในเนี่ยครับดูดออกมาจะได้ประมาณ3ลิตรกว่าเกือบ4ลิตรนะครับมันจะค่อนข้างจะตอบโจทย์กว่าถ้าเราเปลี่ยนเองอ่ะถ้าเราไม่ได้เปิดอ่างน้ำมันเครื่องอะครับอ่างน้ำมันเกียร์เราจะได้แค่น้ำมันเกียร์เปลี่ยนได้แค่2ลิตรมันจะมีค้างอยู่ในเครื่องครับถ้าเราดูดออกครับมันจะได้อยู่ประมาณ เกือบ4ลิตรค่อนข้างโอเคครับน้ำมันเกียร์นี่เราเปลี่ยนทุกปีนะครับเราใช้ ปีหนึ่งเราเปลี่ยนเลยครับจะวิ่งกี่หมื่นแล้วไม่สนครับ1ปีเราเปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำเราเปลี่ยนทุกปีนะครับน้ำยาหม้อน้ำเราเปลี่ยนทุกปี ปีหนึ่งวิ่งไม่วิ่งเราก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเราเปลี่ยนทุกปีไอ้สายนี่เราก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ <laughs> ของเก่าดีอยู่ครับแต่เราเพราะว่ารถมัน7-8 ปีแล้วมันเก่าแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ฝาหม้อน้ำเราก็ซื้อใหม่ คันเก่าดีอยู่ วาล์วน้ำเราก็ซื้อใหม่ครับของเก่าก็ดีอยู่เราก็เปลี่ยนเพราะว่ารถมัน7-8 ปีละเราก็ซื้อเปลี่ยนอันไหนเราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนครับเราจะไม่รอให้มันพังครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย พวกของเหลวเราก็เปลี่ยนตามนะครับเปลี่ยนอันนี้เราจะเปลี่ยนทุกปีพวกน้ำมันเบรกพวกน้ำมันเบรกน้ำมันอะไรก็ทุกอย่างเราจะเปลี่ยนน้ำมันพวกหล่อลื่นทุก1ปีแต่น้ำมันเครื่องเราจะใช้แค่6เดือน เราค่อนข้างจะดูแลรถค่อนข้างจะโอเคครับ มันก็ดูแลดีก็ใช้ได้ยาวๆ ก็ใช้มา 7-8 ปียังไม่เคยงอแงยังไม่เคยมีปัญหาหรือยังไม่มี ไฟโชว์นะครับยังไม่เจอปัญหา เหมือนกับรถท่านอื่นนะครับของผมนี่ยังไม่เจอนะ ตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยรถเข้าปีที่8หรือ8ปีอ่ะ ผมยังไม่เจอปัญหาเรื่องไฟโชว์เครื่องรวนเครื่องกระตุกหรือรถเป็นอะไรครับดับระหว่างทางนี้ยังไม่เคยครับเพราะว่า ทุกอย่างของเหลวเราเปลี่ยนตามระยะ อันไหนที่ยังไม่ถึงเราก็เปลี่ยนก่อน เราเปลี่ยนก่อนดีกว่าดีกว่าให้มันถึงอายุแล้วเราไปเปลี่ยนเกิดมันเสียระหว่างทางเราก็ จะหาทางแก้ไม่ได้ว่าถ้าเสียระหว่างทางเราก็ซ่อมไม่เป็นครับ <laughs> เราไม่ใช่ช่าง อันนี้เราก็ไม่ได้ช่างนะครับเราก็เวลาเราทำเราก็ไปหัด ดูจากดูทูบครับไปฝึกทำตรงนั้นเราก็ซื้อมาลองผิดลองถูกทำเอง ซื้อทำเองทุกอย่างก็เข้าศูนย์มั่งทำเองมั่ง ไฟหน้าเราก็อัพใหม่ครับ อันเก่าเป็น ลูกแก้วครับเป็นหลอดไฟ ธรรมดาก็คือมันไม่สว่างไฟติดมากับศูนย์นะครับมันจะไม่สว่างเราอัพเป็นโปรเจคเตอร์ครับ สว่างครับตัวนี้สว่างตาแตก ก็มีวงแหวนเราอัพมาใหม่ ของเราจะเป็นตัวรองท็อปนะครับไม่ใช่ตัวท็อป กันชนหน้านี่เราเปลี่ยนใหม่นะครับเราเป็น ของเราเป็นปี15ซูซูกิปี15เราอัพมาเป็นปีซูซูกิปี2020ก็คือตัวล่าสุด แต่กันชนเรายังไม่ได้ทำสีเพราะว่าเข้าอู่แล้วอู่เขานัดทำสี เลยมา2ปีแล้วก็ ไม่โทรตามเลยแล้วก็เลยไม่ทำก็เลยขี่เป็นหน้าดำอย่างเงี้ย ครับเป็นหน้าดำเลยอย่างนี้ครับหน้าดำอย่างนี้เลย ก็เลยรวมแล้วเราก็ใช้งานมาประมาณ 7-8 ปีรถเรายังสภาพยังดูใหม่อยู่นะครับนี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ไม่ได้ล้างมา2 อาทิตย์แล้วไม่มีเวลาครับช่วงนี้งานเยอะเวลาไม่มีเวลาล้างรถ แต่เราก็คันนี้เราใช้มาทำสีสองรอบแล้วนะครับก็เราทำสีทั้งคัน ทำสีทั้งคันนี้2 ครั้งแล้วทำสีขาวมุก เพราะว่ารถมันจอดตากแดดสีมันหมองเราก็ทำสีใหม่ อันนี้เรากะว่าอีกประมาณอีกสัก ปีหน้าเราก็จะทำสีใหม่ อันนี้เราเพิ่งทำสีมาครับได้ประมาณ2 ปีแล้วครับทำสีคือ2 ปี เดี๋ยวเราทำใหม่ อีกปีหน้าเราจะทำใหม่ ก็ทำตัวนี้เราทำสี ไม่แพงครับเราทำประกันชั้นหนึ่งเวลาทำสีเราก็เคลมประกันเราก็จ่ายส่วนต่างประมาณ หมื่นกว่าบาทครับจ่ายส่วนต่าง เราก็เข้าอู่ทำสีใหม่ เราซื้อซูซูกิมาเป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างโอเคครับตอบโจทย์ ก็ตอนเราได้มารุ่นนี้ไม่มีสเกิร์ตนะครับเราก็เปลี่ยนสเกิร์ตใหม่เป็นของแท้ศูนย์เราซื้อในกลุ่มสเกิร์ตนะครับในกลุ่มที่เขาไม่ใส่เขาขายต่อเขาขาย 5,500 แล้วก็ไปซื้อ วิ่งไปเอาที่จังหวัดอุทัยครับเขาขาย 5,500 ขายต่อแต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเขาเป็นสีเขาว่าเขาไม่ใส่สเกิร์ตแต่ว่าบ้านเขา ถนนไม่ดีเขาก็เลยไม่ใส่เขาก็ขายต่อมาเราก็ซื้อมา 5,500 เราก็ซื้อสเกิร์ตมา 5,500 ตัวนี้ไม่มีสเกิร์ตนะครับตอนซื้อมาเราก็ซื้อมาใส่ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นสีดำอันนี้เราซื้อใหม่ครับ เป็นสีดำพอดีในกลุ่มเขาขายเขาไม่ใส่ครับ เพราะว่าเขาขายต่อ 1,500 เราก็เลยซื้อของเก่าแล้วเป็นสีขาวมุกแต่แรกเราจะเอาไปทำสีดำมันก็ค่าทำสีมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 เราก็ว่าเอ้ย พอดีมีจังหวะมีคนขาย 1,500 เราก็เอาซื้อเลยดีกว่า ไม่ต้องทำสี สาเหตุที่เขาไม่ใส่ครับตัวนี้ก็คือมันต้องเจาะ เนี่ยครับมันต้องเจาะตรงนี้ครับเจาะรู2รูเขาก็เลยไม่ใส่ เขาไม่อยากเจาะรถ นี้เราก็มาติดตั้งเองตัวนี้เราไอ้สเกิร์ตหลังเราติดเองครับ เจาะเองติดเองสเกิร์ตรอบคันเราก็เจาะเองติดเองนะครับ เจาะเองติดเองตอนเราซื้อมารุ่นตัวนี้ก็ไม่มีขอบคนเนี่ยไม่มีเราก็มาซื้อเพิ่ม คู่ละ1,000 กว่าแต่จำไม่ได้ราคาอะไรก็ประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็มาติดเพิ่ม รุ่นนี้ มือจับก็จะเป็นชุบโครเมียมครับ ขอบประตูก็เป็นชุบโครเมียม มือจับก็ประตูก็เป็นชิ้นเหล็กนะครับเปิดปิดเปิดล็อกตรงนี้ไม่ต้องใช้ กุญแจกดตรงนี้จะเปิดได้เลย กระจกข้างเราก็ไปทำเราก็ซื้อใหม่ในราคา900คู่หนึ่ง900ข้างละ450 บาท ถ้าเอาไปทำสีใหม่ที่อู่เขาคิดคู่ละ1,000เราก็เลยไปเช็คศูนย์ ว่าของใหม่เท่าไหร่เขาก็บอกว่าข้างละ450เราก็สั่งเข้ามา2ข้างก็900ไปให้ช่างใส่ให้ก็ประมาณ1,000พอดี เบ็ดเสร็จ1,000ครับเราก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำให้มันดูดุ ก็คุยถึงกันชนหน้าเดิมมันจะไม่เป็นแบบนี้หน้าเดิมของเราจะเป็นปี15หน้าเดิมจะเป็นอีกหน้าหนึ่งอันนี้เรามาเปลี่ยนอัพเป็นหน้าปี2020มันเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสี พลาสติก เราเข้าสีทำเอารถไปเข้าอู่ครับทำสีอู่เขานัดเราประมาณ2เดือนเขาบอกว่าเขาจะโทรตามอันนี้ก็เลยมา2ปีนะครับยังไม่โทรตาม เราก็เลยขับอย่างนี้ไม่ได้ทำสีแล้วก็ขี่อย่างนี้เลย <laughs> มันก็ดีอย่างหนึ่งครับไม่ต้องมาห่วงเรื่องสะเก็ดหิน ก็เดี๋ยวเวลาทำสีทั้งคันเราก็ค่อยทำสีขาวมุกเหมือนเดิม นี่เราก็ขี่แบบนี้มาประมาณ2ปีกว่าแล้ว Suzuki Ciaz ตัวนี้เราแต่งอะไรไปมั่งเราไม่ได้แต่งรถนะครับเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆรถก็เป็นรถเดิมๆไม่ได้โหลด เราเปลี่ยนแค่ล้อแม็กอย่างเดียวอย่างอื่นเราไม่ได้ทำนะครับเราเปลี่ยนแค่ล้อภายนอกเราเปลี่ยนล้ออย่างเดียวเรายังไม่โหลดครับตอนแรกว่าจะโหลดอยู่ตอนนี้ยังไม่มี งบเพราะว่าโหลดรถ มันต้องใช้เงินหลักหมื่นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเฉพาะสปริงโช้คมันก็อยู่ประมาณ 5-6 พัน ถ้าเราเปลี่ยนทั้งชุดมันก็อยู่ประมาณ หมื่นกว่าถึง 20,000ประมาณเกือบ 30,000ครับโช้ค4ตัว ใส่โช้คโหลดนะครับโช้คเขาเรียกโช้คอะไรไม่รู้โช้คสตับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ยังไม่มีงบครับก็ขี่เดิมๆไปก่อน แต่ว่าแม็กเราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนแม็ก ก็เราคุยเรื่องแม็กของ Hotmix นะครับเราใช้ Hotmix มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าเราใช้ล้อ Hotmix มาประมาณ10 กว่าปีเราใช้ตั้งแต่รถกระบะตอนที่เราเล่นรถกระบะเราก็ใส่แต่ล้อ Hotmix พอเรามาเล่นรถเก๋งเราก็มาใช้ล้อของแบรนด์นี้อย่างเดียวเราไม่ใส่แบรนด์อื่นนะครับ เราเปลี่ยนอยู่หลักๆก็แค่2อีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นค่ายดังเหมือนกัน เป็นค่ายดังเหมือนกันเราก็ใส่แค่ชุด2ชุดเพราะงั้นเราก็ไม่เคยใส่เลยแล้วก็มาใช้แบรนด์ Hotmix ตัวนี้เราใช้006ขอบ17ตัวนี้เราแม็กตัวนี้เราเพิ่งใส่มาได้ประมาณ ปีกว่าครับประมาณปีกว่าเราใส่มาไม่นาน ยางก็เป็นยางนิโตะ ลายสปอร์ตนะครับหลัก แม็ก Hotmix ยางนิโตะ อันนี้เราเรียกยางนิโตะเพราะว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์เวลาเราไปเที่ยวทางไกลขึ้นเขาเข้าโค้งค่อนข้างจะยึดเกาะได้ดีครับนิโตะตัวนี้เป็นลายสปอร์ตนะครับ นิโตะลายสปอร์ต ราคาก็เป็นยางนำเข้าครับของญี่ปุ่น เป็นยางญี่ปุ่นนำเข้าก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่ ราคายางก็พอๆกับราคาล้อเลยครับ <laughs> ราคายางสี่เส้นก็ซื้อแม็กได้ชุดหนึ่งครับก็ พอๆกันเราก็เล่น ยาง นิโตะนี่เพิ่งใส่เป็น ชุดแรก เมื่อก่อนเราก็เล่นอีกค่ายหนึ่ง เรามาใช้นิโตะดูว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคครับวิ่งค่อนข้างจะ เสียง ก็ไม่เงียบเท่าไหร่ครับก็มีเสียงนิดนึงนิ่มไหมก็ไม่นิ่มนะครับก็ตึงตั้งตึงตั้งเพราะว่ายางมันแค่ แก้มยางมัน45ครับ205 45 17มันก็มีกระตึงกระแทกครับผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นที่โช้คมากกว่าไม่น่าจะเป็นที่ยาง น่าจะเป็นที่โช้คเขาว่าใส่รถอีกคันหนึ่ง ราคารถแพงกว่าคันนี้ แต่ว่าใช้ยาง แบบเดียวกันแต่ว่านิ่มกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่โช้คมากกว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับยาง เขาว่าใช้อีกคันหนึ่ง รถราคามันแพงกว่าครับ โช้คดีกว่ายางยี่ห้อเดียวกันครับ เบอร์ก็เบอร์เดียวกันแต่ขอบไม่ใช่ครับขอบ18อันนี้ขอบ17ก็นิ่มครับนิ่มกว่าคันนี้แต่ว่ารถมันแพงกว่า แต่อันนี้รถมันราคาหลักแสนมันไม่แพงครับก็เลยตึงตั้งตึงตั้งธรรมดาครับเดี๋ยวลองไปอัพโช้คใหม่4ต้นเรายังไม่มีงบ ก็ค่อนข้างจะโอเคครับนิโตะตอบโจทย์วิ่งทางไกลยาวๆเข้าโค้ง ไปเขาพึ่งเขาค้อก็โอเคครับ ค่อนข้างจะมั่นใจได้ ก็ซูซูกิรุ่นนี้ออปชั่นก็ไม่มีอะไรนะครับพื้นๆอันนี้ราคารถอยู่ที่ 620,000นะครับตอนที่ซื้อมา 620,000ก็ออปชั่นไม่มีอะไรเลย มันเป็นรถซูซูกิปี 2015 นะครับเป็นรุ่นแรกๆครับรุ่นเปิดตัวเป็นรุ่นแรกเลย ก็มี push start มีวิทยุมีแอร์ออโต้ครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ก็รถอาจจะไม่ล้างครับขออภัยด้วย <laughs> ดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่
Please calibrate by connecting to your mobile phone.
183,183 โลครับเนี่ยครับเลขไมล์เราวิ่งยาวๆวิ่งมาแล้วประมาณ 7-8 ปี ยังไม่เคยมีปัญหาครับซูซูกิค่อนข้างโอเคเลย ใครมองหาซูซูกิครับตัดสินใจได้ครับเพราะว่ารถค่อนข้างโอเคครับแต่ติดอย่างเดียวออปชั่นน้อย เป็นรถที่ไม่มีออปชั่นอะไรเลย แอร์แบ็กมีแค่คู่หน้านะครับ <laughs> อย่างอื่นไม่มี ก็ตัวนี้ราคา 600,000 ยังไม่ได้วิทยุเป็นธรรมดาครับแต่ว่าเครื่องเสียงค่อนข้างจะโอเคครับเสียงดี ถ้าเป็นยุคนี้ครับจะได้แบบ หน้าจอ touch screen มี GPS นะครับมีอะไรในตัวก็ราคา 600,000 ก็ได้ระบบความปลอดภัยเยอะแยะแต่ซูซูกิจะไม่มีนะครับซูซูกิได้มาแค่นี้ ไม่มีอะไรครับไม่มีระบบนู่นระบบการลื่นถลายก็ไม่มี มีอย่างเดียวคือ Air Auto ได้ยุบปี 2015 ถือว่าได้แบบนี้ก็ถือว่าได้เยอะครับปี 15 นี่รถแต่ละรุ่นมาออกมายังออปชั่นยังไม่มีอะไรครับมีแต่รถ ออปชั่นยังไม่มีก็ได้ Air Auto มาได้ <laughs> ปรับวิทยุที่พวงมาลัยก็เท่แล้ว <laughs> สมัยนั้น มาถ้ามาซื้อรถยุคนี้ก็ได้แต่ราคา 600,000 กว่านี่จะได้ออปชั่นจัดเต็ม แต่ซูซูกิไม่มีก็คืออาศัยว่าตัวถังใหญ่ ซูซูกิเขาจะเป็นรถที่ตัวถังใหญ่ครับนั่งค่อนข้างจะสบาย ข้างหลังนี้นั่งกัน ผู้ใหญ่3เด็ก2ก็โอเคนะครับนั่งกันสบายๆนั่งค่อนข้างสบายครับเบาะค่อนข้างใหญ่ ซูซูกิเป็นรถโดยสารห้องโดยสารค่อนข้างกว้าง เบาะเป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังเพราะว่า เบาะหนังจะได้เฉพาะตัวท็อปเพราะว่าตอนที่เปิดตัวใหม่ๆตัวท็อปยังไม่ออก อันนี้เราเรียกเป็นตัวรองท็อป เราก็ซื้อตัวรองท็อปไม่ได้ซื้อตัวท็อป ก็ว่าเราดูแล้วตัวท็อปก็ไม่มีอะไรมีแค่จอ touch screen กับ GPS นำทาง ระบบนู่นระบบนี่ก็ไม่ต่างกันแต่ว่าราคาแพงกว่าประมาณ 50,000 ตัวท็อปของซูซูกิจะอยู่ที่ 600,000 670,000 660,000 ตรงนี้อยู่ 600,000 620,000ของเราไม่มีแอร์หลัง เราก็เสริมด้วยพัดลม แต่ว่าส่วนมากก็ไปกัน2คนไม่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนนั่งครับเราก็นั่งกัน2คนแต่นานๆจะมี นั่งทีครับไปเที่ยวไปอะไรก็อาจจะไปบ้านไปอะไรก็ไปตรงไปเที่ยวก็นั่งกันประมาณ 4-5 ท่าน โดยรวมก็ซูซูกิก็ไม่มีอะไร มาดู สัมภาระด้านหลัง ค่อนข้างจะใหญ่เก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ4ใบครับผมใส่กระเป๋าเดินทาง4ใบสบายๆใบใหญ่นะครับ4ใบสบายๆใส่ได้เลย ใส่ไปแล้ว เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานดีครับซูซูกิใครมองหาซูซูกิครับถ้าไม่ได้ติเรื่องออปชั่นครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะครับราคาก็ ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูก ก็ได้ตัวถังใหญ่ครับอย่างอื่นก็ออปชั่นอะไรก็ไม่มีครับถ้าเทียบกับคู่แข่งก็สู้เขาไม่ได้ ก็วันนี้เราก็ไม่มีอะไรพูดครับเราก็มาคุยเรื่องรถซูซูกิที่เราใช้งานมา 7-8 ปีแล้วยังไม่มีปัญหายังไม่เจอปัญหา ก็ยังไม่มีปัญหาพูดง่ายๆก็คือเป็นรถที่ค่อนข้างใช้ดีประหยัดน้ำมัน ก็น้ำมัน1ถังครับวิ่งได้ประมาณ800โล อาจจะ830ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับ1ถังก็คือถ้าไม่มีบรรทุกนั่งกัน2ท่านเดินทางไกลยาวๆก็800โลถึงครับ ไม่มีบรรทุกนะครับแล้วก็ไม่ได้ขับทางไกลยาวๆไม่ได้ขับขึ้นเขานะครับถ้าขึ้นเขานี่ได้ไม่ถึงถ้าขับขึ้นเขาไปเที่ยวภูทับเบิกนี่ก็ น้ำมัน1ถังไปกลับสระบุรีมวกเหล็กก็ประมาณ 600-700 โล เมื่อถังครับ ไม่ถึง800เพราะว่ามันขึ้นเขาครับ ถ้าขับยาวๆไม่มีขึ้นเขาครับทางตรงยาวๆ อันนี้ได้ถึง800โลนะครับในกลุ่มผมนี่เขาได้กัน830 850ก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีผมทำได้คนเดียว ท่านอื่นก็มีครับก็ขึ้นอยู่กับการขับด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละท่านบางคนก็ถามว่า รถเขาวิ่งได้แค่600โลไม่ถึง800ไม่ถึง700อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับขึ้นอยู่กับการขับของแต่ละท่านว่าแต่ละคนขับรถไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า จะมีเท้าหนักเท้าเบาครับแต่ละคนก็สไตล์การขับแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันก็ของเราก็1ถังเราทำได้ประมาณ800โลถ้าเราไม่มีบรรทุกอาจจะได้830อันนี้เราเติมน้ำมัน E20 นะครับไม่ได้เติมแก๊สโซฮอล์95ก็ถือว่าทำอัตราสิ้นเปลืองค่อนข้างดีครับกี่โลลิตรไม่รู้ครับ เราไม่ได้คูณหารออกมาได้กี่โลลิตรแต่เรารู้ว่า1ถังเรา เราวิ่งได้800โลหรือ800กว่าโล นั่งกัน2ท่านนะครับถ้านั่งกัน4ท่านก็ไม่ถึงนะครับ800โลไม่ถึงได้แค่เต็มที่ก็ประมาณ700โล ถ้าเราขึ้นเขาลงห้วยเราก็ได้แค่700นะครับไม่ถึง8นะครับถ้าเราไม่มีขึ้นเขาขับทางไกลยาวๆครับทางไกลยาวๆนะครับไม่ได้แบบว่าขับในเมืองวิ่งทางไกลยาวๆไม่ได้ขับใช้งานในเมืองก็ได้อยู่800โลหรืออาจจะใช้งานในเมืองนิดหน่อยก็ ประมาณ800โลหรือ830โล ถึงครับ830โล แต่วันนั้นเราได้แค่เราทำประหยัดน้ำมันเราทำได้แค่800โลเพราะว่าเรามีบรรทุกนิดนึง เดินทางไกลก็ไม่มีอะไรพูดครับนพรก็จะมาคุยเรื่องรถเจ้า Suzuki Ciaz ที่เราใช้งานมา 7-8 ปีแล้ว ยังไม่มีปัญหาใดๆท่านใดมองหารถ Suzuki ครับถ้าไม่ติเรื่องออปชั่นครับไม่ติเรื่องอะไรก็ มันเป็นรถที่คุ้มค่าในการจ่ายครับ ถ้าเราจ่ายไป ใช้รุ่นนี้แล้วถือว่าจ่ายคุ้มครับเพราะว่าได้ตัวถังใหญ่ ถ้าบางคนไม่ติว่าออปชั่นนะครับเหมือนกับรถค่ายตลาดเขารถค่ายตลาดเขาจะออปชั่นเขาจะเยอะ เยอะกว่าราคาเขาก็อาจจะถูกกว่า Suzuki แต่ออปชั่นเยอะกว่าตัวถังอาจจะเล็กกว่านิดนึง ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบครับอันนี้เราไม่ได้มานั่นนะครับแล้วแต่คนชอบมุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็อยากได้รถตลาด เพราะว่าราคาขายต่อมันราคามันไม่ตก แต่ของเจ้าซูซูกิเวลาขายต่อครับราคาตกนะ <laughs> ใช้ซูซูกิต้องใช้ให้มันคุ้มครับใช้ถึง10ปีขายต่อไม่ขาดทุนนะครับถ้าใช้แค่ปี2ปีนี่ขาดทุนครับเพราะว่าซูซูกิเป็นรถที่ มือสองค่อนข้างราคาถูกครับ200,000 กว่า 300,000 กว่าครับราคามือสองนะครับ ให้มองหารถซูซูกิครับ รถใหม่รถมือสองครับมือสองนี่อยู่ที่200,000 กว่าถึง 300,000 กว่าครับขึ้นอยู่กับคนขายครับขึ้นอยู่กับสภาพรถนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ครับ ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน ทดสอบมาแล้วครับโอเคครับตอบโจทย์ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับนพรก็มาคุยเรื่องรถซูซูกิก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยฝากติดตามด้วยนะครับ ดีครับ